สวัสดีค่ะ พบกันในวิชาวิทยาศาสตร์และเทคโนโลยีชั้นประถมศึกษาปีที่ 3 ในวันนี้เราอยู่ในหน่วยการเรียนรู้ที่ 6 เรื่องพลังงานบนโลกของเรา บทที่ 1 การเปลี่ยนแปลงของพลังงาน คำถามชวนคิด จากภาพ นักเรียนคิดว่ามีพลังงานอะไรเกิดขึ้นบ้าง แล้วพลังงานสามารถเปลี่ยนจากพลังงานหนึ่งไปเป็นพลังงานหนึ่งได้อย่างไร พลังงานเป็นปริมาณที่แสดงถึงความสามารถที่ทำให้สิ่งต่างๆทำงานได้ โดยอาศัยแรงที่มีอยู่แล้วตามธรรมชาติโดยตรง เช่น พลังงานลม หรืออาศัยแรงจากการที่มนุษย์ใช้ความรู้ทางวิทยาศาสตร์และเทคโนโลยีดัดแปลงขึ้นมา เช่น พลังงานไฟฟ้า ซึ่งพลังงานที่นำมาใช้ประโยชน์ในชีวิตประจำวันมีหลายรูปแบบ เช่น พลังงานกล คือพลังงานที่เกิดขึ้นจากการกระทำของแรง แล้วทำให้วัตถุเคลื่อนที่ พลังงานแสง คือพลังงานที่แผ่รังสีมาจากดวงอาทิตย์ พลังงานเสียง คือพลังงานที่เกิดจากการสั่นสะเทือนของวัตถุ พลังงานไฟฟ้า คือพลังงานที่อิเล็กตรอนเคลื่อนที่ผ่านตัวนำไฟฟ้า ทำให้เกิดกระแสไฟฟ้าขึ้น การเปลี่ยนพลังงานรูปหนึ่งไปเป็นอีกรูปหนึ่ง เช่น การเปลี่ยนพลังงานไฟฟ้าเป็นพลังงานความร้อน ทำให้น้ำในกาเดือด การเปลี่ยนพลังงานไฟฟ้าเป็นพลังงานแสง ทำให้หลอดไฟฟ้าสว่าง การเปลี่ยนพลังงานไฟฟ้าเป็นพลังงานเสียง ทำให้วิทยุเกิดเสียง การเปลี่ยนพลังงานรูปหนึ่งไปเป็นอีกรูปหนึ่ง แผงเซลล์สุริยะ หรือโซลาร์เซลล์ เป็นอุปกรณ์ที่สามารถเปลี่ยนพลังงานแสงจากดวงอาทิตย์เป็นพลังงานไฟฟ้า เครื่องคิดเลข มีเซลล์สุริยะหรือโซลาร์เซลล์เป็นส่วนประกอบอยู่ภายใน จึงเปลี่ยนพลังงานแสงจากดวงอาทิตย์เป็นพลังงานไฟฟ้า มาดูคลิปวิดีโอกันค่ะ การเปลี่ยนแปลงของพลังงาน เตารีด เปลี่ยนพลังงานไฟฟ้า ไปเป็นพลังงานความร้อน เครื่องซักผ้า เปลี่ยนพลังงานไฟฟ้า เป็นพลังงานกล โคมไฟ เปลี่ยนพลังงานไฟฟ้า เป็นพลังงานแสง พลังงานจากแสงดวงอาทิตย์ เปลี่ยนเป็นพลังงานไฟฟ้า โดยเก็บสะสมพลังงานไฟฟ้าไว้ในแบตเตอรี่นั่นเองค่ะ โทรศัพท์ เปลี่ยนพลังงานไฟฟ้าเป็นพลังงานเสียง โทรทัศน์ เปลี่ยนพลังงานไฟฟ้า เป็นพลังงานกล พลังงานความร้อน พลังงานแสง พลังงานเสียง แบบฝึกหัด จงตอบคำถามลงในสมุด ให้นักเรียนดูภาพ แล้วบอกว่าอุปกรณ์เหล่านี้เปลี่ยนจากพลังงานใดเป็นพลังงานใด ทำงานเสร็จแล้ว เขียนชื่อนามสกุลให้ชัดเจน และถ่ายรูปงานส่งมาในไลน์กลุ่มนะคะ สำหรับวันนี้ฝากไว้เพียงเท่านี้ สวัสดีค่ะ